สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service นะครับผม ก็วันนี้จะมาแก้ปัญหานะครับเอ่อสำหรับเครื่อง iMac นะครับ นี่ครับตรงนี้อาการคือคอนะครับคอคอของตัวเครื่องเนี่ยมันจะหัก แล้วมันก็จะแหงนหน้าไม่ได้นะครับ มันก็จะแบบทิ้งตัวอย่างนี้คือไม่ยึด เป็นเพราะว่าคอตัวนี้นะครับสปริงมันจะเป็นสปริงสองข้างเนี่ยมันหัก ตัวนี้มันหัก ก็ผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นี่คือหน้าตาของคอนะครับ คอสปริงของ iMac เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็มันจะมีน็อตยึดอยู่ เราก็แค่ขันน็อตออกนะครับ แล้วใส่กลับเข้าไปตัวนี้คอมันก็จะกลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่ติดปัญหาเรื่องคอ iMac มันหักนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอ่อแหงนหน้าขึ้นได้นะครับ ก็ทางเรานะครับ มีเปลี่ยนนะครับผมนี่ ก็ยกเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่เจออาการ iMac คอมันหักนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ